สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็จะมา แบ่งปันประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับการ ซ่อมไดชาร์จนะครับ ก็คือไดชาร์จ ของผมมีปัญหาเสียงดังผิดปกตินะครับ สาเหตุ ที่แรกผมก็ทำการล้างเครื่อง นะล้างเครื่องด้วย น้ำยา ล้างเครื่องทั่วไปนะครับ แต่ว่าเน้นฉีด ในส่วนของน้ำยาไปที่ไอตัวไดชาร์จหรือตัวชุดหน้าของ เครื่องยนต์วีโก้นะครับกระบะโตโยต้าวีโก้นะครับ ก็ฉีดล้าง ล้างแบบละเอียดนะครับ พอล้างเสร็จก็ตื่นเช้ามานะครับ ลองสตาร์ทดูเราก็ขี่ไป ทำงานนะครับ ปรากฏว่า ตัวไดชาร์จมีปัญหาเสียงดังผิดปกตินะครับ ที่แรกก็ไม่รู้ว่าเป็นไดชาร์จครับ แต่พอขี่ไปสักพักหนึ่งนะครับ มันเริ่มดังขึ้นดังขึ้น หลังจากนั้นก็มีไฟรูปแบตเครื่องยนต์โชว์นะครับ นั่นก็หมายความว่า ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการชาร์จไฟนะครับ ก็เลยสรุปว่าเป็นที่ ตัว ไดชาร์จมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะเป็นจุดที่ทำหน้าที่ในการ ชาร์จไฟ ลงแบตแล้วก็หล่อเลี้ยงในระบบ ในส่วนของระบบไฟในรถยนต์นะครับ หน้าที่ของไดชาร์จนะครับ เวลามันเสียแล้วมันก็จะมี ไฟโชว์ที่ตัว หน้าปัดนะครับ หรือเข็มไมล์นะครับ ชุดเข็มไมล์นะครับ จะมีไฟโชว์รูปแบบนะครับ ดังตัวอย่างภาพที่แสดงในต่อไปนี้นะครับ ก็ติดตามดูกันได้เลยนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่รู้สาเหตุของเสียงมาจากตัวไหนนะครับ มันจะมีไดชาร์จ มี ลูกรอกนะครับ ตอนนั้นยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ แล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ครับ ก็เลยขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆ ขี่ไป ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ขี่ไป ธุระต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็ พบว่ามีไฟรูปแบตโชว์นะครับ ที่หน้าปัดนะครับ
ต่อมาก็แบตไม่ชาร์จ
นี่ก็คือ สัญลักษณ์ของ รูปแบตโชว์ที่หน้าปัดนะครับ นั่นก็หมายความว่าไอตัว
วีโก้ปีสอง
ไดชาร์จมีปัญหานะครับ ดังภาพที่แสดงนะครับ หลังจากนั้นก็จึงทำการถอดออกมาตรวจสอบนะครับ จาก ภาพนั้นก็คือทดลอง หมุนดูด้วยมือนะครับ ปรากฏว่าตัว pulley ไดชาร์จมันหมุนฟรีนะครับ ทั้ง ทั้งสองด้านนะครับ หมุนทั้งตามเข็มนาฬิกาก็ ก็ฟรีหมุนทวนเข็มก็ฟรีนะครับ หลังจากนั้นก็ เลยทำการถอดนะครับถอดไปให้ นำไปให้ช่างเขาทำการถอด ไอตัว pulley ออกนะครับ ช่างเขาบอกว่า pulley คลัตช์มันเสียนะครับจึงทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนตัวแปลงถ่านไปด้วยนะครับ จากภาพตัวอย่างคือตัวที่เสียนะครับตอนที่เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะแกนกลางมันไม่หมุนตามนะครับ มันฟรีไปด้วยครับแสดงว่ามันเสียนะครับ ด้านที่ฟรีก็คือด้านที่หมุนทวนเข็มนาฬิกามันต้องฟรีนะครับ
ไดชาร์จเสียงดังนะครับ
ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาไอตัวแกนกลางมันต้อง หมุนตามไปด้วยนะครับ
จะเอามาให้ช่างเขาเปลี่ยนให้
จากภาพตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเอามือหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยคือตัว แกนกลางมันก็จะหมุนตามไปด้วยนะครับ นี่ลองลองจับไว้แล้วหมุนทวนเข็มปรากฏว่ามันมันต้องฟรีนะครับ แต่ถ้าหมุนตามตามเข็มนาฬิกา แกนกลางก็จะหมุนตามด้วยนี่คือตัวปกตินะครับ ก็เป็นภาพตัวอย่างเพื่อให้ เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในส่วนของ pulley ตัวใหม่นะครับก็ได้ทำการสั่งซื้อจากร้านขายอะไหล่ทั่วไปนะครับจะเป็นของแท้นะครับ ในราคาประมาณไม่เกินพันครับประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ที่จำไม่ผิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการถอดไดชาร์จด้วยตัวเอง แล้วก็นำไปให้ช่าง ทำการถอดเปลี่ยน pulley ไดชาร์จตัวใหม่ให้นะครับ เพราะว่าเขามีเครื่องมือพิเศษในการถอดนะครับ ก็จบไปสำหรับคลิปแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ เครื่องยนต์ที่มีปัญหาเสียงดังผิดปกติด้านหน้านะครับ สาเหตุก็สรุปสาเหตุก็คือดังจากpulleyไดชาร์จมัน เสียนะครับ ก็คือมันไม่สามารถที่จะชาร์จไฟเข้า ไอตัว แบตเตอรี่ได้นะครับทำให้เกิดรูปไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ เนื่องจากกลไกของ pulley มันเกิดการติดขัดนะครับเราก็หมุนฟรีนะครับ ปกติถ้าหมุนตามเข็ม ตัวแกนกลางมันจะหมุนตามไปด้วย แล้วก็ถ้าเราหมุนแบบทวนเข็มมันก็จะฟรีนะครับ อันนี้ที่เราเจอนะครับ เจอสาเหตุนะครับ สรุปก็คือ pulleyไดชาร์จเสียนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วกดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิป ดีๆ มาแบ่งปันความรู้ให้กับท่านที่สนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ